ข้อ 125 ค่ะ ข้อนี้ถามว่า Medium-sized businesses are arranging and with a local bank ตัวนี้โจทย์ที่เขาให้มา medium-sized businesses ก็บริษัทนะคะ หรือว่าธุรกิจต่างๆ ที่ medium sizes ก็คือขนาดกลางเนาะ are arranging นะคะ arrange ในที่นี้คือจัดการ and with a local bank กับนะคะธนาคารท้องถิ่น ทีนี้ตัว choice ที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้ choice ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ ใช่ choice ที่มันต่างกัน ก็หมายความว่าเขาต้องการจะวัดความรู้ของเราด้านคำศัพท์นั่นเอง แล้วก็จะสังเกตว่าเขาให้คำว่า over มา overrun นะคะ overtime overview แล้วก็ overdraft ทีนี้เนี่ยข้อ A นะคะ overrun ก็คือความบานปลายค่ะ เช่น a cost overrun คือต้นทุนบานปลายค่ะ ตัวนี้นะคะ a cost overrun นี่คือต้นทุนบานปลายนะคะ ข้อ B ค่ะ overtime คือการทำงานล่วงเวลา อันนี้เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยเนาะ ข้อ C ค่ะ overview overview คือแปลว่าภาพรวม ส่วนสุดท้าย overdraft คือการเบิกเงินเกินบัญชีค่ะ ทีนี้เนี่ยบริบทนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารเนาะ เพราะว่ามันมีคำว่า with a local bank นะคะ ที่เราน่าจะเดาได้เนี่ยก็คือ overdraft นั่นเองว่ามันแปลว่าการเบิกเงินเกินบัญชี แล้วก็มันมีคำว่า draft ที่อันนี้อาจจะคุ้นเคยในบริบทของเรื่องธุรกิจการเงินการธนาคารหน่อยนะคะ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยมันไม่ตรงกับบริบทนะคะ ไม่เข้ากับบริบทเนาะ ดังนั้นแล้วข้อ 125 ค่ะ ตอบข้อ D ค่ะ